กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าใหญ่ มีเด็กหญิงคนหนึ่งที่ผู้คนเรียกว่า หนูน้อยหมวกแดง Once upon a time, in a small village near the great forest, there lived a little girl known as Little Red Riding Hood.
วันหนึ่ง แม่ของเธอบอกให้เอาขนมไปเยี่ยมคุณยายที่อยู่ในป่า หนูน้อยหมวกแดงออกเดินทางด้วยหัวใจเบิกบาน One day, her mother asked her to bring treats to Grandma in the forest. Little Red Riding Hood began her journey with a cheerful heart.
หมาป่าชวนเธอเก็บดอกไม้เพื่อหลอกให้เธอเสียเวลา แล้วมันรีบลัดทางไปบ้านคุณยายก่อน The cunning wolf tricked her into picking flowers, then hurried ahead to Grandma's cottage.
หนูน้อยหมวกแดง เดินเข้ามาในบ้านอย่างสงสัย คุณยายขาทำไมตาของคุณยายถึงโตจังคะ Little Red entered the cottage curiously. "Grandma, why are your eyes so big?" she asked.
ทันใดนั้นนายพรานเปิดประตูเข้ามาช่วยไว้ทัน หมาป่าหนีไปในป่า และคุณยายก็ปลอดภัยอีกครั้ง Suddenly, the hunter burst in just in time. The wolf fled into the forest, and Grandma was safe again.
ตั้งแต่นั้นมา หนูน้อยหมวกแดงก็ไม่คุยกับคนแปลกหน้าอีกเลย และเธอกับคุณยายก็อยู่กันอย่างมีความสุขตลอดไป From that day on, Little Red never spoke to strangers again, and she and her grandma lived happily ever after.